ส่งยิ้มไม่
อ้าวบันทึกภาพแล้ว
ก่อนหลับจะนอนฝันดี เอ้า อ่ะต๊อกอีกรอบ
โชว์สเต็ปโชว์สเต็ป จะได้อัพขึ้น YouTube
เฮ้ยมันน่ารักดีนะชุดมันเหมือนกันด้วยอ่ะ เฮ้ยให้พี่จุ๋มอยู่ตรงกลางพี่จุ๋มอยู่ตรงกลาง น้องอยู่ตรงกลางสิพี่ต๊อกอะอ้วนอ่ะ
ไปไม่เป็นเลยพี่
รักพี่โต้ยจะได้ไหม บ่สร้างเชียงใหม่สาวไทยล้านนาขออยู่ขอตายพูดไม่อายแล้ว
เอาต๊อกเอาไหมต๊อก
จอดไม่ต้องแจวแล้วสิหัวใจ แต่เล็กจนโตมาจนป่านนี้เพิ่งจะพบของดี ที่ถูกใจก็แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่เธอคงรู้สิส่งยิ้มให้ก่อนและส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้หล่อนแล้วค่อยนอนฝัน
พี่สอบหลายหลอยไปหลายเนาะ
สองมานาสองมานา
ไม่ได้ไม่รู้เลย
พ่อลูกสองทั้งคู่เลยนี่หว่า